ขึ้นบ้านหนูตอนไม่มีคนอยู่ไม่เคยพูด ถามหนูหน่อยสิ หน่อยว่าจะขึ้นบ้านหนูเนี่ยถามหนูหน่อย ไม่ใช่หนูไม่ได้ว่าอะไรคือเดินบอกหนูว่าพี่จะเดินนะขอพี่หลบหน่อยพี่เดินมาถึงเนี้ยพี่หนูโทษนะก็ทำอย่างเงี้ยหนูถามหน่อยความว่าไงคะ หนูไม่ผัวถ้าผัวหนูไม่เห็นเนี่ยหาว่าหนูนี่เอ้าหนูไม่ซวยเหรอใช่ป่ะแหม คุณจะเป็นตำรวจหนูไม่สนหรอกเพราะหนูก็เป็นคนธรรมดาหนู
หยุดนะหยุดนะสีสั้นหน่อย
ไม่ได้หนูไม่พูดกับพี่อ่ะ
โจรเขาได้โจรโจร ขายน้ำขายน้ำแม่คนของต่อ
คน
เอาเลยเอา
เอาเลยขายเลยเอาเลยไปยอม กี่ครั้งแล้วเข้าบ้านหลังเนี้ย
คนขายของก็มาค้นเขาคนบริสุทธิ์ก็มาค้น
คนเขาที่หลังเอาหมายมาเลยเอาหมายมาด้วย ไม่ต้องมามองพูดจริงๆ
ต้องเจอแบบนี้บ้างหลายครั้งแล้ว
มากี่ครั้งแล้วเดินมาขึ้นสีสัว ไม่ยอมหรอก ที่หลังเอาทหารมาด้วยนะจะให้ขึ้น ไม่ต้องหันมามอง
เท้าเลี่ยนเท้าเลี่ยน
นี่โดนนมมีอา ประจำตัดอา
เข้าไปเลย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 เข้าไป
ไปเลย
เข้าไป
ถามลูกเขาอีกลูกเขาชื่ออะไร
เมื่อกี้ต่ายพูดเลยไม่รู้เรื่องต่ายบอกพี่จะไม่บอกดีนะเมื่อกี้เขานอนอยู่เขานอน
ไม่เมื่อกี้ถามว่าของใคร
นี่โดนนมอา โดนนมมีอา
ขาเนี่ยเขารู้จักไอ้ต่ายบอกเขาไปที่เขาเจอที่บ้านจะลุกไปอาบ
มันเดินออกมาพอดีเอาศอกโดนนมมีอาพอดีเขาเห็นพอดีเขาเอาเลย
ไอ้ต่ายบอกไอ้ต่ายบอกแป๊บเดียวเองเขาไม่ขึ้นบ้าน
พี่ก็คิดดูแต่มันนึกจะเข้ามันก็เข้า
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปห้องไม่มีสิทธิ์ขึ้นไปห้องนะต้องมีหมายนะ
บอกพี่ว่าอะไรมีหมายเข้าไปได้ไงไอเดียมาดิ
ขึ้นบ้านเขาไปเลย
มาถ่ายเนี่ยบอกถ้ามาเอาทหารมา ดีนะจังหวะโดนนมมีอากูเอาเลยกูใส่เลย